สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาขุด ต้น กวาวเครือแดงนะครับ นี่นะครับต้น กวาวเครือแดงนะครับ นี่ได้ฝนแล้ว กำลังแตกยอดใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ดอกก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าหัวจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยครับ อันนี้หัวนะครับ หัวก็ยัง เล็กอยู่แต่ว่าใช้ได้นะครับ ข้างในก็จะเป็นเนื้อสีขาวๆนะครับ แต่รอบๆนอกก็จะแดงนะครับ แดงคล้ายๆเลือดนะครับ อันนี้เราขุดขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงขึ้นมาดูนะครับ เราขุดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงขึ้นมาดู นี่นะครับ นี่นะครับกวาวเครือแดงนะครับ ก็จะเป็นเถาๆเส้นๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็ประมาณ 2-3 โลนะครับ นี่ผมตัดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราคุยดูอีก นี่ก็จะเป็นหัวใหญ่ ตัวยาใช้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะแงะดู นี่นะครับ หัวใหญ่ ไอหัวนี้หัวเก่าน่าจะหัวนี้เน่านะครับ นี่นะครับหัวใหญ่ เดี๋ยว เราจะตัดขึ้นมาก่อนนะครับ อุปกรณ์เราก็ หัวนี้น่าจะเน่ามั้งเนี่ย อ๋อไม่เน่านะครับ เดี๋ยวเราจะสับขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่หัวมันแตกลั่นเลยนะครับ สังเกตนะครับกวาวเครือแดงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นออกเหลืองนิดๆนะครับ ส่วนที่ว่าเรียกว่ากวาวเครือแดงนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงเปลือกเนี่ยนะครับ จะมีคล้ายๆเลือดนะครับ ออกมาเลยครับ รอบเลยนะครับเนี่ยครับ รอบตามนี้มาเลยนะครับ ข้างในก็จะเป็น ขาวๆออกเหลืองๆแบบนี้นะครับ หัวนี้ก็ประมาณ2 โลกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะดูหัวนี้นะครับ นี่หัวนี้นะครับ หัวนี้ดี นี่นะครับ หัวยาวมาอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆขุดดูนะครับ ก็ใครสนใจนะครับกวาวเครือแดงนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์นะครับ 0987178531 นะครับ เดี๋ยวเราขุด นี่ขุดดูนะครับ หัวนี้น่าจะเน่าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขุดตะล่อม พวกนี้ขุดไปแล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ จะไม่ตายนะครับ เดี๋ยวเราลอง สับดู เดี๋ยวให้ดูอีกหัวหนึ่ง เดี๋ยวเราเอาแค่นี้เลยเดี๋ยวลองขุดหน่อย ขุดนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จอบมีดนะครับ เดี๋ยวเราตัดนี่ก่อนเลยนะครับ ตัดไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะตายหรือจะเน่านะครับ หัวพวกนี้เกิดขึ้นทุกปีนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ท่านผู้ชมดูครับ ฟันปุ๊บ กวาวเครือแดงครับ จะแดงออกมาเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เนื้อในก็ยังอ่อนอยู่เลย นิ่มๆเลยนะครับ จะแดงรอบเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมดู แดงรอบเลย เดี๋ยวเราจะตัดนี่เลยนะครับ ตัดตรงนี้เลย ดูนะครับ จะไม่แข็งนะครับ จะนิ่มๆ เป็นสมุนไพรนะครับ กวาวเครือแดงทุกคนก็รู้อยู่นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์ที่ให้ไว้นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ กวาวเครือแดง ดูนะครับ แดงแป๊บ อันนี้อ่อนเลยนะครับ ก็สองท่อนนี้ก็ นี่ครับ ใช้ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาให้ดูแค่การขุดนะครับ กวาวเครือแดงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องมิสเตอร์บอยนะครับ มือลั่นออนทัวร์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูต้นอีกหน่อยนะครับ นี่นะครับ ฝนตกออกมาแล้วแตกยอดอ่อนแล้วนะครับ ลำต้นก็จะเป็นนี่นะครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่นะครับ เถาเส้นใหญ่นู่นนะครับ เนี่ยขึ้นไปบนยอดนะครับ จะออกดอกทุกปีนะครับ แต่ตอนนี้หมดแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้กันนะครับ สวัสดีครับ